สวัสดีครับผม ICER4ZER Channel นะครับ กลับมาอยู่ในเกม Tom and Jerry Chase กันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นตัวแมวทุตนะครับ แมวสาวน้อยของเรานะ แมวกรี๊ด ร้องตลอดเวลานะจ๊ะ ก็จะมาอยู่ใน skin ของตัว เด็กสาวสุด perfect นะครับ เป็น skin ระดับ A นะของแมวทุตนั่นเองนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวไปตีหุ่นยนต์กันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เล่นกันปกติเหมือนเดิม นะครับผม น้องเหมียวสวัสดี เอาทำไมมันวิ่งตรงมาซะอย่างนี้เลยวะเนี่ย <laughs> สวยงามจัด วิ่งมาได้ โอเค ได้1ตัวกับชีตEXP 1ก้อนนะครับ นี่ได้2ก้อนแล้ว โอ้โห อยู่ข้างบนกันเต็มเลย เซตก่อนละกันถ้างั้น มาครับ มาครับ มา ตีได้หรือเปล่าตัวนี้ลองดู อึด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  ไม่โดนแน่นอน เรียบร้อย ช่างมันนะครับ โอเค คิดว่ามันน่าจะออกฝั่งซ้ายล่างเลยนะครับ ที่ล็อบบี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะออกกันหรือเปล่า มา โอเค ปาไปให้หมด ปาไปให้หมด ไหนน้ำยาอะไรดูสิ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นไอตัวใหญ่นะ ถ้าเป็นของหนูนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นวิ่งเร็วแทนนะครับ ถ้าเป็นแมว โอ้ย โอ้ย งานเข้า <laughs> โอ้ย โอ้ย ก็มาดิครับ สู้นะครับ สู้นะครับ ตีไม่ อึดจะ อึด อึด กดกรีดแม่งเลย ตัวไหนมาโดนหมดอะ มาดิ มาดิ ซิดนีย์โดนอีกครับ อย่างนี้ โชคดีนะจ๊ะ เวล1ก็ทำ damage ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะยากนิดนึง เพราะมันต้องโดนตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับ ถึงจะได้ โอ้โอ้ โอ้ เรียบร้อยหลับแน่นอนงานนี้ โอ้โห มีค้อนอีกยิงอีกทีนึงเรียบร้อยจ้า มากันดี พักพวกเขาดีนะครับ ก็มาดิ สู้หมดนะครับ ตอนนี้อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว สู้ได้ต้องสู้ครับ มีโอกาสต้องสู้ครับ สู้ครับ มาดิครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ ลาลาลา ลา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  <laughs> ยิงไป มา มาอีกหนึ่งตัว โอ้โห ตีไม่โดนได้ไงวะนะ
A mouse has been rescued.
มาดิ สู้นะ มาดิ โดน อย่างงี้ซิดนีย์โดน ซิดนีย์โดน โอ้โห ตีวืด เอาแล้วไง เอาแล้วไง โดนไปดิ โดนไปดี โดนไปดี Damage แรงนะอันเนี้ยถ้าครบ5ทีนะ3ละ3 4 4อ่ะเรียบร้อยล่วงไปดิ มาแล้วครับอย่างนี้ ไม่ทันเราหรอก คุณช่วยเพื่อนสิคุณช่วยเพื่อนดิ มาดิเอาดิเอ้ยจะเรียบร้อยโดนอีกหนึ่ง bye bye หนึ่งตัวครับโชคดีนะจ๊ะไปแล้ว ตัวนี้เก็บทันหรือเปล่า เอ้ามันทำไมมันไม่หนีด้วยเว้ยเฮ้ยมันไม่หนีแฮะไปฝั่งซ้ายเลยละกัน มา โอกาสชนะอยู่ลำไรนะครับ <laughs> โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยตัวนี้เขาใส่การ์ดดีนะเนี่ย โชคดีนะจ๊ะ ไปเลยไปไปเอ้า เรียบร้อยหลับแล้วครับ ไปทางไหนดีล่ะงานนี้ ไปข้างบนดีกว่าไหม ไป ถือว่าทีมเขา support กันดีอยู่นะครับเนี่ยแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราเวล6แล้วถือว่าไวอยู่นะครับ โดนอย่างเงี้ยตัวนี้โดนแน่นอนตัวนี้โดนแน่นอน ตัวนี้โดนแน่นอน <laughs> พลังกรีดนี่ช่างรุนแรงเหลือเกินนะครับไป ไว้อยู่ที่เดิมนี่แหละ มีใครจะมาช่วยไหม มาแล้วมาแล้วอยู่ข้างบนเราอยู่มาแล้ว สวย มา ไม่มีนกหวีดนะครับใช้เป็นคอนนะตัวนี้นะ ทันหรือเปล่าวะเนี่ยทันหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหตัวนู้นโดนจับไอ้นี่อยู่อะไรอีก เสียโอกาสหมดเลยงานนี้ ไม่เป็นไรนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับยังมีโอกาสที่จะชนะอยู่เยอะอยู่พอสมควรเรียบร้อย เลนมันตรงนะไอ้น้อง <laughs> เลนมันตรงนะมันหนียากนะครับไอ้แบบนี้เนี่ยมา โอ้ฝั่งซ้ายเขายังดันกันอีกนะครับเนี่ย ยังดันอยู่นะครับ มาดีก็มาดีครับ แมวทุตถ้าคนเล่นเป็นๆนี่เก่งกว่าผมเยอะมากเลยนะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่โกงอยู่พอสมควรเลยยิ่งถ้าเวล3เลยด้วยนะ skill กรีดเนี่ยโกงมาก
The mice have picked up some cheese.
มา มันจะมาหรือเปล่านะ ซิดนีย์กับเจอรี่นะครับซิดนีย์มาก่อน ยังไม่ตีนะ เฮ้ยโอ้โหไม่โดนเฉยเลยเรียบร้อย จบข่าวอย่างนี้จบข่าว เจอรี่อยู่ด้านบนเอ้ยด้านล่างด้วยนะครับฝั่งขวา ไปหาเขากันดีกว่า ฮันแน่อยู่ตรงนี้เองเหรออยู่ตรงนี้เองเหรอกรีดไปแล้วเรียบร้อยจ้าโชคดีนะไอ้หนู เจอรี่โอ้โห มา รอจบเลยครับอย่างนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับตัว skin นะเดี๋ยวผมซูมเข้าให้ใกล้ๆแล้วกันอีกทีหนึ่งรอก่อนนะครับ skin ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะสำหรับผมนะแต่แค่เอฟเฟกต์มันไม่มีแต่ตัวมันก็เหมือนนักเรียนดี <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวเอากับดักไปวางไว้ด้านบนแล้วกันนะครับผมตัวนี้ยังเหลือเวลาถึง20กว่าวิเผื่อมันหลุดจะได้ไม่เสียเวลา นี่นะครับก็ skin ก็จะประมาณนี้นะครับนี่เอฟเฟกต์ตาแดงขึ้นพอดีด้วยนะครับกรีดโชว์ไปหนึ่งที หล่อเท่กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม นี่เนี่ยวางกับดักไปอีกหนึ่งที สวัสดีน้องหมาสไปซ์ มาให้โดนปลาซะดีๆ โอเค จบแล้วอีกหนึ่งวิเท่านั้นโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวเด็กสาวสุด perfect ของตัวทุตนะครับแมวตัวนี้นะครับก็ได้มาจากการที่ผมเอาไปสุ่มกระจกเวทมนต์นะครับตอนตัวที่ ตัวนักปราชญ์คูเปอร์มานะครับโอเคครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ICER4ZER Channel กันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีจ้า